โอ้โหอันตรายใกล้ไม่ได้เงี้ย นั่นก็ โอเคไป สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว สตาร์ท warm เครื่องหน่อยฮะ แคท สามสองศูนย์ Next Generation รวมจอดนานไม่นานดูแท็กครับแห้งไปหมดนะฮะ เดี๋ยวทำมายกของนิดหน่อย กริป อ่า ตามมาด้วย พี ซี โว้วว้าว เบียดเสาเบียดเสา โอเค ยาวมาเลย จอดนานนะ เดี๋ยวย้ายก่อน มีกิจกรรมพิเศษนะวันนี้ ช่วงก่อนจอดนี่ไม่ได้ถ่ายเลย ไม่ได้ถ่ายให้ชมนะว่าเอาช่างศูนย์มาเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนซีลกระบอกนะฮะทุกกระบอก นะฮะ ทุกกระบอกทั้งสองคันนะฮะ เพราะว่าก็เตรียมตัวสำหรับงานหลังฝนนี้ฮะ เซ็ตไปเลยนะไม่มีลั่นไม่มีก๊อกแคบนะ เปลี่ยนหมดไม่เหลือเลย ทุกตำแหน่งหนึ่งสองสามสี่นะฮะสี่กระบอก ทั้งสองคันนะฮะ นู่นอยู่นู่นดูไกลๆตัวเล็กจอดอยู่นู่นนะฮะอุปกรณ์ที่ช่างเข้ามาไว้เห็นไหมฮะ น้ำมันไฮดรอลิกถ่ายใหม่หมดนะฮะ ไม่ใช่เบาๆนะฮะหัว BREAKER นะฮะ ตันกว่านะฮะตันเจ็ดตันแปดแล้วนะฮะ ระวังหลังคาด้วย โอ้ยจับสายไว้ประคองสายไว้
หายออกไปหายออกไปหายอีก หายอีก หาย หาย พอไป หายออกอีก ไหน เออไปเลย หายออกอีกหายออกอีกเนี่ย เออไป
ลอยแล้วสบาย
โอ้ยงามเลย
แดดดีช่วงนี้ครับ โอ้หลังจากโดนพายุเล่นมาเป็นเดือนนะครับไม่เห็นแดดเลยครับ อย่างนี้นะบ้านผมบ้านเป็น ป่าภูเขาส่วนมากครับจังหวัดตากเวลามันได้ตกทีแล้วก็โอ้โหไม่ได้เห็นแดดเลยแล้ว ไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันกับเขาละ จอด ได้เวลาออกแรงนะครับ ตอกสลัก มีคนคอยขยับคนหนึ่งนะฮะ ไปละไปละเนี่ย ไปละไปแล้วนะสลักหลุดละ ถ้ามีคนคอยขยับมันก็ง่ายครับ
มันก็ยับอะไรแล้วเอาสลักออกก่อน เออออกก็
ถ้ามันขัดกันหน่อยนี่โอ้หนักเลยนะตอกแทบไม่ออกเลย แต่ถ้าเกิดจังหวะมันโยกไปพอดีก็ ตอกก็พุ่งปุ๊ดพุ่งปุ๊ดเลยนะ เดี๋ยวเพิ่งทำมาใหม่ครับมันแน่นแน่นก็ฟิตอยู่แล้วครับ
อันนี้ไม่มีจระบีมีแต่ดินล้วน
อืมออกละออกละออกละ โบ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงมาหนึ่ง ลงมาหนึ่ง บอสตัวนี้
ลงลงลง
สวิงสวิง ขึ้นนั่นเหรอ
อ๋อฟิตฟิตฟิตสลักหลุดไปแล้วครับแต่ยังติดอยู่
รับกระลุดแล้วนะ
ร่วง ติดอยู่ไหม
เกาะกระเด็นไปเลยไม่ได้ป่ะ เอา เกาะดินไปเลย
ของใหม่ของใหม่
เออเกาะดินเลย เกาะนี้แหละตรงนี้
โอ้โหอันตรายใกล้ไม่ได้เงี้ย นั่นก็ <laughs> โอเคไป โอเค เดี๋ยวมาต่อกับหัว BREAKER ฮะ นี่ละจังหวะนี้แหละยุ่งยากกับจังหวะนี้แหละจังหวะแรกนะฮะ
โอ้มันกว้างนะ ลุง
ฟิตเปี้ยเลย
ไปเกาะไปหน่อย
ฟิตเป็นฟิตนะ
กูพอดี
สลักนี่เราใช้ของใครของมันนะฮะสลักนั่นก็ยังอยู่ที่เดิมเนี่ย นี่สลักของ BREAKER ก็ใช้ BREAKER
อีก พอ พอพอพอเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันหลอกเดี๋ยว
บูทใครบูทมันสลักใครสลักมัน
เข้า สลับเข้ากันนี่ว่ะ
พี่ออกจะมีทานไหม
โอ้มันไหลดีวะ ได้ละอัดแป๊บเดียว
กลัวเปื้อนนะ เดี๋ยวอัดไปก่อนแล้วค่อยเอ่อไปใส่ไปก่อนแล้วค่อยอัดจะทีหลัง โอเคต่อต่อ ขึ้นละขึ้นละ
อ้าว
ขึ้นละ
แอม อ๋อ อ๋ออีก
มิดจะมิดแล้ว เปียะมิดดำ
ขึ้นแล้วบอก อีกไหม โอ้ อีกไหม อีกไหม อีกไหม
อีกอีก
อีก
อีก
อีกแอมอีก
อีกทีหนึ่งพอ ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
เดี๋ยวเอาสลักมาเสียบก่อน
ไม่ดราม่าเรื่องแมสนะฮะไม่ใส่แมสกันเพราะโกดังผม
ขึ้นนิดนึง อีก
ล็อกดาวน์นะฮะ
ข้างนี้แอมมาดูข้างนี้
ล็อกดาวน์หมายถึงว่าผมไม่ให้ใครเข้าออกบ้านโกดังเลยนะฮะ
อยู่ข้างนี้ เราจะได้ใส่แหวนรอง
คือล็อกตัวเองครับ ไม่มีใครสั่งล็อกเราล็อกตัวเองฮะไม่มีใคร บ้านผมนี่ไม่มีใครเข้าออกทั้งนั้น ก็ยังมีแต่เวลาเขามาส่งของไอ้พวกไรเดอร์หรืออะไรต่างๆก็ส่งหน้าโกดังครับ แล้วเราก็ออกไปรับ นะฮะป้องกันตัวเองครับเพราะว่าบ้านผมนี่โควิดเยอะมาก นะป้องกันพนักงานเราเราด้วยนะฮะ ไม่ได้ออกไปไหนแล้วครับผมไม่ได้ออกไปไหนมาสักพักแล้ว เป็นเดือนนะไม่ได้ออกไปไหนกันเลยถ้าไปก็ไปทำงานอย่างเดียวออกไปก็อยู่แต่บนรถฮะ พยายามเว้นระยะห่างครับ social distancing นะ ถ้าออกไปจำเป็นต้องทำงานก็ต้องออกไปแต่ก็ต้องเว้นระยะห่างฮะ ว่าเราเป็นครอบครัวใหญ่อยู่กันเยอะครับต้องมีระบบควบคุม ไม่งั้นไม่ได้ฮะ ปล่อยให้เขาออกกันตามอิสระนี่ไม่เหลือครับไม่เหลือไม่เหลือจริงๆวันวันหนึ่งหลักร้อยครับติดกันโควิด บ้านผม อันตรายลูกเด็กเล็กแดงคนแก่คนเฒ่าเยอะฮะอยู่ด้วยกันเยอะ
แอมมาออกข้างหน่อย
โอ้โหไหลเลย
ตายแล้ว ตายแล้ว
ที่เรากล้าเปิดแมสเพราะเราก็เชื่อกันว่ามาตรการของบริษัทเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้มพอฮะ
ข้างล่างแล้ว
ใส่แผ่นชิมนะฮะ แผ่นชิม กลมๆเป็นแผ่นเหล็กบางๆฮะ เอาไว้ใส่ขอบเพราะจะมี ยังไงมันไม่มีทางที่ว่ามันจะฟิตเต็มร้อยหรอกฮะพวกข้อต่ออะไรต่างๆพวกนี้เนี่ย ไม่มีทางฟิตเต็มร้อยมันก็ต้องเอาแผ่นชิมไปใส่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อลดระยะช่องว่างให้มันแคบที่สุดครับผม
ใหญ่เว้ย
แผ่นชิมก็มีหลายเบอร์นะความหนาบางก็มีเยอะ ใส่ทีก็วุ่นวายทีแล้วครับ อ้าวเข้าไปแล้ว บวบเข้าไปแล้วบวบเข้าไปแล้วบวบเข้าไปแล้ว
พอยัง เดี๋ยวต้องใส่ฝั่งนู้นอีกนะ
ถ้ามันพอดีมันก็จะเข้าไปง่ายบุ๊บเข้าไปเลยครับ
ปิดแล้วกัน มันมันอันนี้มันก็หลวม
ฝั่งนี้
เอาได้ไหม เนี่ยกลางเนี่ย ได้
ดูกันไปเลยนะยาวๆ
วางกัน เอาลง
วิธีการใส่ค่อยๆเคาะเข้าไปครับ ส่องดู อีกหน่อยหน่อยแอมอีกหน่อยอีกหน่อย เห็นไหมนอ ไม่เห็นเนี่ย เอาลงเอาลงเอาลง อ่าโอเคได้ละเอาเลยตอกมาเลย อยู่มุมนี้ไม่ได้เดี๋ยวตอกแรงปุ๊บจระบีพุ่งพดออกมาแล้ว
แอม เอาฮะ โอ้ พอยัง ลงเลย พอ เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
มาแล้วมาแล้ว มิด
เอาเข้าไปข้างในเดี๋ยวเอาของพวกนี้ออก มันได้ขันน็อตใหญ่
เรียบร้อยแล้วครับผม
อ๋อ
เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวก็เหลือใส่สาย อัดสาย แยกไปตรงข้างละ อย่าใส่สลับกันก็พอครับ
ดูรูน้อยเข้าไปข้างใน
ก็ใส่ก็นี่เดี๋ยวเปิดก๊อกก็ ใช้งานได้เลยครับผม โอเคครับผม
ไปยืมว่าไปน้ำพอเข้าไป
เปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนสลับก็เรียบร้อยนะฮะ นี่ก็เป็นโปรเจกต์ใหม่เดี๋ยว ขอติดตามดูตามเอ่อ อี พี ต่อไปแล้วกันนะฮะ ฝากเลยฝากเลยฝากช่องใหม่ผมด้วย ทำไปละคลิปนึง นี่นี่นี่ นี่นี่ ช่องอยากรู้ นะฮะเปิดใหม่ นะครับเป็นช่องสำรองไว้เลยครับ อันนี้ อี พี แรกครับอยากรู้การเลี้ยงกบก็ลองเลี้ยงดูครับมันจะเจ๊งหรือเปล่า นี่ จะเจ๊งหรือจะกำไรนะฮะ การเลี้ยงกบในบ่อซีเมนต์นะฮะ อี พี แรกปล่อยไปแล้วครับผม ไปติดตามดูนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะฮะ โอเคผมขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ช่องทางไงต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook เพจทีมงานเพจเพจและก็ช่องสำรองของเรา นะฮะ ช่องอยากรู้ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างไปกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม โตวันโตคืนเด้อ